ขอต้อนรับนิสิตเข้าสู่บทที่ 1 อัตลักษณ์นิสิต โดยอัตลักษณ์นิสิตคือตัวบ่งชี้ถึงลักษณะความเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งประกอบไปด้วยสุนทรียภาพที่ชี้ให้เห็นถึงคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมและธรรมชาติ ตลอดจนคุณค่าของวิชาชีพของตนเอง ในส่วนของบุคลิกภาพเป็นส่วนที่แสดงให้เห็นถึงนิสิตที่มีความซื่อสัตย์ มีวินัย มีความสุภาพอ่อนน้อม มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ และในส่วนสุดท้ายคือสุขภาพเป็นผู้มีสุขานิสัยและสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ดังนั้นอัตลักษณ์นิสิตของนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาก็คือ สุนทรียภาพ บุคลิกภาพ และสุขภาพนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ 1 อัตลักษณ์นิสิต ในส่วนของบทที่ 2 นั้นจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ